ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์อีกครั้งมัสยิดสุลต่านสุไลมานชาร่วมกับสถานีโทรทัศน์ไทยมุสลิม TMTV และสมาคมสตรีมุสลิมจังหวัดสงขลาขอเชิญร่วมงานการกุศลเพื่อหาเงินปลดหนี้ครั้งที่สองให้กับมัสยิดสุลต่านสุไลมานชาวันเสาร์ที่สองและอาทิตย์ที่3พฤษภาคม2558ณมัสยิดสุลต่านสุไลมานชาตำบลหัวเขาอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลา วันเสาร์ที่2พฤษภาคมเวลา16นาฬิกาพิธีเปิดงานโดยพระนท่านพลเอกโชวฤทธิ์ยงใจยุทธอดีตนายกรัฐมนตรีฟังการบรรยายพิเศษจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิอาจารย์ฟูอาร์อยู่เป็นสุขดรวิสุทธ์บิณล,ลาเตดรอนัตอมาตยกุลและนายแพทย์ไวยมหดีแวดโอวันอาทิตย์ที่3พฤษภาคมเวลา20นาฬิกาเป็นต้นไปฟังการบรรยายพิเศษ โดยคณาจารย์จากสถานีโทรทัศน์ TMTV อาจารย์มุสตาฟาอยู่เป็นสุขอาจารย์อินยัสนาคนาวาและอาจารย์ยูซุปพ,พงกาวีวันเสาร์ที่2และอาทิตย์ที่3มพฤษภาคมนี้พบกันที่งานการกุศลปรดหนี้มัสยิดสุลต่านสุลมานชาอำเภอสิงหานครจังหวัดสงขลาอาจารย์ชวลิตพินสุวรรณประธานจัดงาน